วัดหลวงพ่อรวยนะครับที่วัดเชิงเขาท่านเจ้าอาวาสก็ เรียบร้อยครับเซ็นสัญญากับไทยไฟท์โดยพ่อบ้านไทยไฟท์แล้วก็วัดผู้น้อยครับเศรษฐีเรือทองอ่ะยกนี้ครับซ้ายกับขวาครับ
เอาละครับ ดูว่าทางด้านของนักชกจากฝรั่งเศสนะครับจะใช้ความได้เปรียบ ตรงความหนุ่มความสดนะครับ เอาชนะ saiyok แล้วก็ผ่านเข้าไปชิงได้หรือไม่ได้ครับทางด้านของซามูเอลอันโดเซ่
ที่สำคัญคือสูงกว่าครับ
สูงกว่าหนุ่มกว่าครับทุกอย่างนะครับ26 ปีเท่านั้นเองครับ
เอาละครับมาดูครับว่าสดจะบดเก๋า เก๋าจะทุบสดหรือเปล่า
เตะขานะครับ
พับนอกสวยครับ
อันโดเซ่นะครับพยายามใช้ซ้ายหน้าครับ เป็นมวยคนละทางคนละคางคนละกาดนะครับ ซ้ายกับขวานะครับซ้ายนี่เป็นของ saiyok ครับ
ที่ผ่านๆมาเรายังจำได้ครับ saiyok กว่าจะเข้าถึงคู่ต่อสู้นี่โดนไปเยอะเจ็บมาเยอะ
คือภาคนี้ของ saiyok ต้องบอกว่าเจอคู่ต่อสู้แกร่งๆทั้งนั้นเลยครับ
หินทั้งนั้นฮะ นี่นะครับอย่างเช่นคู่นี้ saiyok ก็มีซ้ายครับเตะซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายในระยะประชิด วันนี้จะ แก้เกมอย่างไร
ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวกันครับ พยายาม ออกซ้ายหน้าครับอันโดเซ่ ยังไม่ออกเลยนะครับมา
มัน
ยังไม่ออกครับ
ชกในรูปแบบคาดเชือกแล้วครับ มันก็ต้องระวังกันบ้างครับแต่ว่าที่สำคัญระยะหมัดต่อยไม่ได้แล้วก็แข้งนี่แหละครับ แข้ง
เตะซ้ายสวยนะครับ saiyok
ครับขยันออกแข้งซ้ายไปซามูเอลนี่รับรองว่าไม่บังไม่ได้ครับขยันออกแข้งไปก่อน
สร้างจังหวะนะครับพยายามถีบขวาครับถีบซ้ายคืนครับอันโดเซ่ครับเตะขาครับ
ซามูเอล นี่มาจากฝรั่งเศสแกเป็นมวยอยู่แล้วครับเพราะว่าโอ้โหนี่ดูลูกทีมนี้เจ็บนะ โดนบ่อยๆไม่ได้ฮะไม่ดีฮะลูกทีมนี่ ทีมขวาจิกเข้าไปที่ ลำตัวครับ ค่ายมวยฝรั่งเศสนี่เยอะมากหลายพันค่ายฮะ
เยอะจริงๆครับ 4,000 ค่าย
ดูสิครับท่านผู้ชม น่าชื่นชมครับ เขารัก muaythai ขนาดนี้โอ้แข้งซ้ายสวยครับโอ้แข้งซ้ายไปบวกต่อยขวาทันที
โอ้โห เอาละครับเดินต่อนะครับ saiyok ครับ
ซามูเอลก็คงจะรอจังหวะสองรอบวกนี่แหละครับ saiyok ยังนิ่งยังสมาธิดีอยู่ครับตอนนี้
อันโดเซ่ ข้างหลังนี่สักมังกรนะครับข้างหน้านี้สักปลาคาร์ฟครับ
มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินโอ้ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวน่ารักอ้าวพักกันครู่เดียวเดี๋ยว ช้าๆครับยกแรกครับหมัดซ้ายครับ โดนปลายหมัดครับแต่ว่าสุดหมัดจริงๆครับมันจะป๋องลูกนี้
ถ้าเกิดสืบเท้าเข้าไปลึกกว่านี้หน่อยนี่โอ้โหมีโอกาสสูงนะครับเตะซ้ายมาครับแต่ว่าติดแขนครับ
ถ้าขยัน
อันโดเซ่ก็โต้ด้วยซ้ายเหมือนกันครับและ
นี่ฮะลูกถีบที่ผมบอกไปครับ พุงกระเพื่อมครับลูกนี้
ดื่มตราช้างบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาสและก็ธนาคารออมสินครับ
โอ้มาครับแข้งซ้ายมาแล้วครับยกนี้ มาแล้วครับแข้งซ้าย เอาละครับเดือดแล้วครับยกนี้มิสเตอร์ป๋องท่านผู้ชมครับ
พยายามจะเตะพับในนะครับอันโดเซ่พับในพับนอกครับ
ขยับเข้า
โอ้ย saiyok ครับ โอ้เนี่ยครับในวัย39ปีครับต่อยขวาลำตัวครับแล้วก็แม่จะสับศอกไม่มีจังหวะครับ
พอเข้าวงในก็เข้าปล้ำอ้าวอะไรฮะนิ้วชนกันครับ
สร้างจังหวะกันใหม่ครับไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ครับ
มวยนี่นะครับต้องสร้างจังหวะเข้าไปทำครับ
ดู
คนเข้าทำก็สร้างจังหวะคนรอก็สร้างจังหวะเช่นเดียวกันครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันอย่างนี้ครับซ้ายสวยโอ้โหลูกถีบอีกแล้วฮะ
อันโดเซ่นี่ทำการบ้านมาครับ
ยังไงฮะ
เนี่ยครับเตะขา saiyok นี่คือการทำการบ้านแล้วก็แหมรู้ลึกรู้จริงด้วยนะครับ
อ๋อ ว่าเรามีจุดอ่อนตรงนี้
ใช่ครับ
อ้าว
โอ้โห
นี่ฮะ แดงเถื่อนแล้วครับขาต้นขาขวาของ saiyok ครับเตะพับนอกนี่นะครับ เนี่ยลูกถีบจนนี่พุงแดงแล้วนะตอนนี้
ครับ
เอ้ามาแล้วครับ
โอ้ศอกซ้ายหมัด 1-2 เอาลำตัวแล้วแทงเข่าซ้ายครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วโอ้ยอย่างนี้
ศอกซ้าย ต่อยลำตัวแทงเข่าซ้าย
โอ้ย โอ้โห ถ้ารอแบบนี้ เยี่ยมครับแม่ชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ตะป๋อง
ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ saiyok ชุดนี้ครับ
เรียกว่า
เตะซ้ายไปครับแหม่เสียโชติบางแสนไม่มาครับ
ถ้าเป็นสนุกเกอร์เรียกว่าตบดำตบแดงตบดำตบแดงฉายไปชุดครับอย่างนี้โอ้ย1 2เข่าที่ไหวไม่ไหวโอ้ยนี่ครับโอ้แกถีบโอ้โหน่ากลัวนะลูกถีบแก โอ้โห
ไม่สนแล้วครับถีบได้ถีบไปครับต่อยครับแล้วก็สับศอกครับต่อยลำตัวครับงอแล้วครับงอแล้วครับ
โอ้ย โอ้ยงองอ
งอแล้วครับศอกซ้ายครับ
งอ งอเป็นกุ้งแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาละชุดนี้สวยงามครับสำหรับ
กอดไว้ก่อนครับ
saiyok ครับเห็นแล้วครับ
เดินต่อครับเดินต่อครับ saiyok ครับเดินต่อครับเตะซ้ายนำไปก่อนครับ
เดินซ้าย เอาละฮะโอ้ยเอาละครับ เห็นจุดอ่อนแล้วครับตอนนี้โอ้ยเราก็โดนเตะพับในเหมือนกันพับนอกโอ้ยโอ้ยอย่างนี้ยังไงฮะต้องนับโอ้ยไม่นับครับโอ้ทิ้งตัวไปฮะตรงนี้
ทิ้งตัวนะครับโดนท่อนแขนนะครับกรรมการอยู่ใกล้เห็นนะครับพยายามจะต่อยลำตัวครับ
เสียหลักครับ
saiyok
เสียเหลี่ยมเสียอาการครับเอาละครับ1 2โอ้ยระวังนะโอ้ยบล็อกให้ดีครับบล็อกให้ดีใจเย็นๆครับ
เอ้า โดนเหมือนกันนะครับ saiyok ครับทำเป็นเล่นไปครับประมาทไม่ได้ครับ
ซาเวล โอ้บอกแล้วว่าหินทั้งคู่ครับโอ้ saiyok เจองานหินตลอดครับเอาละฮะต่อยมาต่อยไปครับ
ไม่ได้เคี้ยวใครง่ายๆเลยครับ
ไม่
saiyok ครับในวัย39ปีครับโอ้โหของ
แต่ว่าศอกนี่ขู่คู่ต่อสู้ได้นะฮะเดินใกล้ๆต่อยใกล้ๆยิ่งดีฮะ ซาเวลออกมาจังหวะสวยอย่างนี้ครับชุดนี้ฉายได้เหมือนกัน
เอาละครับหมดยกที่2ครับ
เอาละครับภาพช้าๆครับมาดูครับยกที่2เกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ฮะยกนี้ ต้องบอกว่า saiyok นี่ งัดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นศอก หมัด แล้วก็ ศอกหมัดแล้วก็โอ้โหครับลูกนี้ชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับมิสเตอร์ป๋อง
ก็ตัวงอเลยนะครับทางด้านของอันโดเซ่ครับ ซามูเอลอันโดเซ่แล้วก็โอ้โหง้างมาพยายามจะเอาประคัดขวานะครับแม่มันสุดหมัดไปอีกแล้วนะครับปลายหมัดหน่อยจังหวะนี้โดนเหมือนกันนะครับโดนซ้ายแล้วก็ขวาตรงครับโอ้โหเกือบไปครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
saiyok ครับ
ฮุกซ้ายขวาตรงครับแม่
เอาละครับยกที่3นะครับยกสุดท้ายครับ สู้กันต่อครับ
แข้งซ้ายสวยครับ นี่แหละครับยกนี้โอ้ให้น้ำเสร็จนี่ฟื้นเร็วครับ ร่างกายยอดเยี่ยมครับทั้งคู่เลย นี่ฮะสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือลำตัวของ saiyok นี่แดงฮะเพราะว่าโดนลูกถีบลูกเล็บจิกฮะ ซามูเอลแกไม่ธรรมดาครับฟิตมาดีครับ ในช่วงการให้น้ำนี่โอ้โหพี่เลี้ยงติวเข้มครับบองชูบองชูเป็นกระบาโอ้โหอะไรไม่รู้มั่วไปหมดเลยครับเอายกที่3ซ้ายสวยครับโอ้โหแข้งซ้ายนี่ผ่านตลอดครับยกทีไรโดนทุกทีมิสเตอร์ป๋องซ้ายอีกแล้ว
เอาละครับพยายามเตะซ้ายนะครับเตะซ้ายเยอะๆนะครับ saiyok ครับ ขยับออกไม่ออกครับ
นี่ฮะจังหวะจะขู่ต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายก็ได้ฮะลูกนี้ พอคู่ต่อสู้ก็กังวลเรื่องหมัดของเราแล้วก็เตะซ้ายอย่างนี้ฮะ
จะสับศอกไม่ได้นะครับแม่อันโดเซ่นี่ไม่เดินนะครับถือว่า saiyok นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเลยครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเดินใช้ความแกร่งของร่างกายเข้าหา saiyok นี่น่าจะเหนื่อยกว่านี้ครับ
ครับนี่ฮะเตะอย่างนี้เห็นได้ชัดครับเตะซ้ายอย่างนี้นะยกทีไรโดนทุกทีครับจะโดนการ์ดก็ถือว่าเตะโดนลำตัวแล้วครับ เพราะว่าเขาเอาแขนมารับนะ รับบ่อยๆนี่แขนก็ล้าได้ครับนี่ฮะโดนแล้วครับ
แม่ยังขู่ได้ครับ saiyok ครับยังขู่ได้ครับ
นี่คือความเก่าอะ คือการจะจัดบนเวทีฮะ ไม่เดินแต่ยืนขู่เอาไว้
ครับผมเอาละครับเตะไปครั้งนี้ก็ยกบังได้แล้วนะครับ แม่อันโดเซ่โอ้ จังหวะประสานแข้งครับ เตะหลุดครับ เอาละครับสร้างจังหวะกันนะครับเตะซ้ายไปครับ saiyok
โอ้ถ้าอย่างนี้เห็นได้ชัดครับ saiyok เตะซ้ายเข้าทุกดอกครับ ขอให้ยกแข้งซ้ายครับยังไงก็โดนครับนี่ฮะ หลุดไปนิดเดียว
ท้ายๆแล้วนะครับท้ายๆปลายยก3ครับแม่ saiyok ก็มั่นใจในเกมแหละครับไม่เดินบูมบามครับ ซามูเอลอันโดเซ่ก็ไม่ยอมเดินเหมือนกันนะครับ
ครับซามูเอลก็นี่ฮะรับไปเยอะครับยกที่2เนี่ยอาจจะได้ปลายยกแต่ว่ายกนี้โดนแข้งไปหลายแข้งแล้วไม่ตอบโต้ด้วย
คือถ้าเกิดชิงจังหวะกันแบบนี้แม่ก็ถือว่าแม่ยอมครับ
อ่ะแตะมือสงบศึกครับแบบนี้
นี่ครับ
นี่ฮะ
เอาละครับยอมก็หวดอีกครับ แม่
มาถูกทางครับวางแข้งซ้ายยกสุดท้ายนี่สวยครับ saiyok
แล้วก็เสียงระฆังยกสุดท้ายมาครับ
มาดูภาพช้าที่ว่ายังไงครับแข้งซ้ายฮะ
โอ้สายสวยนะครับ
คือซามูเอลเนี่ยจะเตะไม่เกินลำตัวนะ นี่ฮะซ้ายปลายหมัด
คือถ้าเกิดขยับเข้าไปลึกอีกหน่อยนี่โอ้โหมีโอกาสหล่นสูงมากจังหวะถอยด้วยนะครับอันโดเซ่นี่เตะหลุดนะครับ saiyok ครับแต่ว่าแม่ ลงโทษไม่ได้นะครับซามูเอลอันโดเซ่ครับจังหวะนี้นี่เตะเข้าแม่เตะก้นเลยครับ
ครับ
จังหวะนี้ครับ ลูกนี้สวยนะครับ
เนี่ย ขอให้ออกแข้งซ้ายฮะโดนฮะ ถึงตรงนี้ทำได้ดีมากครับยก3นี่ฮะเห็นได้ชัดครับ
เนี่ยครับแข้งซ้ายของ saiyok ก็พยายามโต้เหมือนกันครับอันโดเซ่ครับ
The winner is
มีขาวและมีดำ
saiyok พุ่มพันธุ์ม่วง from Thailand
ยินดีกับผู้ชนะนะครับและเป็นกำลังใจกับผู้ที่พ่ายไป